วันนี้เราจะมาทำ ไข่เค็มแบบด่วนจีเลยนะคะ ไข่เค็มแบบเร่งด่วน 7 วันก็ทานได้นะคะ ไม่ต้องรอถึง 15-20 วัน เราจะทำแค่ 7 วันนะคะ ทำไง มาดูเลยนะคะ มาดูกัน เลือกไข่ด้วย นะคะ ไข่เป็ดนะคะ เลือกไข่ที่ใหม่ ไข่สดใหม่นะคะ จะได้ไข่ที่รสชาติดี ไข่แดงสวย เลือกไข่ที่เป็นแดงๆด้วยนะคะ เป็ดไล่ทุ่งจะไข่ข้างในแดงมากเลยนะคะ จริงๆไข่สีเขียวเนี่ย เวลาต้มออกมาจะไข่จะมันกว่าเปลือกสีขาวนะคะ ใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าไข่เสียหรือจะเน่านะคะ ไข่เป็ดได้แล้วก็ไปล้างไปขัดนะคะ อันนี้ ขัดด้วยสกอตไบรท์ ให้มันสะอาดๆเลยนะคะ ไข่เป็ดนะคะ ขัดให้สะอาดเลย ล้างให้สะอาด แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ บางคนก็ถาม เอ๊ะ ไข่ไก่จะทำไข่เค็มได้ไหม ทำได้นะคะแต่ระยะเวลามันจะสั้นกว่า เพราะว่าเปลือกไข่บางกว่า เรามาดูวิธีการทำวันนี้กันเลยค่ะ ว่าทำยังไงจะได้กินภายใน 7 วันนะคะ อันดับแรกเราเรียงไข่ใส่ภาชนะเลยค่ะ วันนี้จะทำให้ดูทั้งสองไข่นะคะ ไข่เป็ดและไข่ไก่ เทน้ำส้มสายชูลงไปให้ท่วมไข่เลยค่ะ ทำไมต้องใส่น้ำส้มสายชูด้วย ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อทำให้เซลล์เปลือกไข่นะคะ บางลง แล้วก็เปิดเซลล์เปลือกไข่เพื่อให้น้ำเกลือซึมเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะคะ มันก็จะได้ย่นระยะเวลาการทำไข่เค็มด้วยนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูให้ท่วมไข่เลยค่ะ แช่ไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ แช่ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ นำไข่นะคะ คลุกกับเกลือป่น คลุกให้ทั่วเลย แล้วก็เอาใส่กล่องใส่ภาชนะนะคะ เรียง ต่อไปเราจะทำไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่แช่ 5 นาทีก็พอ เพราะเปลือกบางกว่าไข่เป็ดนะคะ แช่บางคนก็ไม่ไข่ไก่เปลือกมันบางมันจะแตกง่ายต้องระวังนิดนึงนะคะ แช่ 5 นาทีพอ ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ สำหรับไข่ไก่ เราก็มาทำแบบเดิมนะคะ เอาไปคลุกเกลือ เราทำครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ใส่กล่องปิดฝา ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ เอาวางไว้ในอุณหภูมิห้องวางไว้ในครัวแล้วค่ะ ที่ไม่โดนแสงนะคะ ไข่เป็ดก็ประมาณสัก 7 วันค่ะ ไข่ไก่เอา 5 วันก็พอนะคะ หมักแค่ 5 วันพอ พอครบ 5 วันและ 7 วันไปแล้ว สำหรับไข่ไก่และไข่เป็ดนะคะ เราจะดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อไข่เค็ม ที่เราพอกเกลือไว้นะคะ ครบ 7 วันแล้ว เราก็จะเอาเกลือออกแล้วก็ไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาต้มนะคะ เรามาดูไข่เค็มนะคะ ระหว่างไข่เป็ดกับไข่ไก่ค่ะ สำหรับใครที่หาไข่เป็ดไม่ได้นะคะ เราก็ใช้ไข่ไก่ แต่เราจะดองใช้เวลาน้อยกว่านะคะ ถ้าดองใช้เวลาเท่ากันเนี่ย มันจะเค็มมากเลย เพราะไข่ไก่เนี่ยเปลือกมันบางกว่านะคะ ความมันไข่เป็ดก็มันกว่านะคะ ถามว่าไข่ไก่ทำได้ไหมได้ แต่ไม่เป็นที่นิยม แต่สำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะหาไข่เป็ดนะคะ ก็สามารถใช้ไข่ไก่ทำได้เช่นกันค่ะ นะ ไข่แดงอาจจะแดงไม่เท่า อันนี้ไข่ไก่ 5 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไข่เป็ดกับไข่ไก่ของเราที่เอามาผ่าต้มพร้อมกันนี่นะคะ ไข่ไก่พอครบ 5 วัน เราก็มาล้างน้ำเกลือนะคะ แล้วเก็บไว้ก่อนมาต้มพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ เอ๊ะ ไข่เวลาไม่เท่ากันเอามาพร้อมกันได้ไง สังเกตดูนะคะ ไข่เป็ดกับไข่ไก่อะค่ะ สีไข่เป็ดจะแดงเข้มกว่านะคะ มีความมันกว่า อันนี้ดอง 7 วันนะคะ สำหรับไข่เป็ด ไข่ไก่ 5 วัน แต่ใครต้องการเค็มมากๆก็เพิ่มวันตามต้องการนะคะ ถ้าเค็มนิดหน่อยก็ 5-7 วันสำหรับไข่เป็ดก็ได้แล้ว ไข่ไก่ถ้าเอาเค็มไม่มากก็ 3-5 วันนะคะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ ไข่ไก่ จะสีค่อนข้างซีด ความมันก็จะน้อยกว่าไข่เป็ดนะคะ ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ